คำเตือนคลิปนี้อาจมีคำหยาบหรือว่าคำไม่เหมาะสมขอใช้ผมดูผู้ความเป็นเชิงความสนุกกันแล้วก็ก่อนที่จะไปดูขอให้ท่านผู้ชม ใส่หูฟังก่อนเข้าไปดูนะ
กราบสวัสดีครับผมเองตัวเอสไวเซเอาอยู่เกมวันพีนเองครับวันนี้ตามปกคลิปเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มตัวละครก็คือ นี่ครับปาปาก้ารอครับผมจะมาสุ่มร้อนเองนะครับผมมาซึ่ง ผมมีงบ 154 เพชรนะครับมาไม่รู้ว่าผมจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับ คือผมสุ่มได้แค่3ครั้งเว้ยคือผมอยากได้รอมากๆเลยกูอยากได้รออ่ะสัตว์อยากได้รอมากขออภัยในคำหยาบนะครับมา แต่ผมอยากได้รอมากเลยนะผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับบอกว่าถ้าได้นะครับคลิปนี้ไม่เกิน8นาทีแต่ถ้าผมไม่ได้ก็ไม่เกิน3นาทีครับถ้าไม่ได้ก็ปิดคลิปไปเลยนะคือแบบ ผมมีงบแค่นี้นะคือผมไม่รู้เลยว่ามันจะมาเว้ยเดี๋ยวผมก็มาแล้วนะ คือผมจะลองสุ่มดวงอยู่ว่าผมจะได้หรือเปล่านะขอไม่ออกรอเถอะนะ ไม่รู้ว่ามันจะได้ดวงบ่อเอ้ยไม่ใช่ ไม่รู้ว่ามันจะได้อาปาก้ารอเพราะผมอยากได้รอมากๆเลยอะอาปาก้ารอวะขอฟาปาก้ารอขอฟาปาก้ารอนะรู้สึกแบบนี้ดีกว่า ฟาปาก้ารอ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 ขอฟาก้ารอครับตีเอ็มขอฟาก้ารอ กูว่าดิฟาก้ารอหรือยังไงแหละมีลุ้นมีลุ้น โอ้โหกล่องไม่สวยครับท่านผู้ชม โอ้โหเหี้ยทองดำเกลือแน่นอน มึงดูดิตาแรกกูว่าเกลือว่ะ โอ้ยถ้าผมได้รอนะครับเดี๋ยวผมจะถอดเสื้อก็เต้นโชว์เลยเอาดิ ถ้าผมได้นะผมถอดเสื้อเต้นโชว์ไปเลยกูขอบาก้ารอเพื่อนเอามาเหอะบาก้ารอขอบาก้ารอ ได้โปรดถึงมึงให้บาก้ารอกูเถอะนะกูอยากให้บาก้ารอจริงๆนี่กูไม่ได้โม้ อยากได้บาก้ารอว่าขอหน่อยเถอะนะจีเอ็มได้โปรดกูว่าเลยบาก้ารออยากได้มากเลยคือผมไม่รู้ว่าแม่งจะมาไงกูเลยไม่รู้ กล่องท้องแม่งกล่องดำเลยว่าไอ้เหี้ยเกลือเตอเลยอ่ะ ไอ้สัส กูว่าแม่งกูส้นตีนกูเลยจีเอ็มมึงอยากกูส้นตีนกูดิกูต้องการล้อโอ้โห มึงเอาเหี้ยอะไรไม่กูเนี่ยจีเอ็มแม่งแกล้งกูปะเนี่ยแต่เกลือไม่กูเนี่ยโอ้โห คมหวานคมหวานจีเอ็ม
เป
ตามาทายา
ระเท จักขาเม
เดี๋ยวผมขออนุญาตสวดมนต์ก่อนขอให้ได้รอดนะ
ตรุวนาคหเน
ครับด
เคู
ทำ
หะวัตุมหิเค
กังกังปังยา
เต
โยยายายาร้องมั่วครับผมอะ สีดำก็น่าจะเกลือแหละนะขอรอเถอะนะกูว่าเลยกา ดาเต นากากากาซัง กูสวดมนต์ไม่เป็นนะไม่ต้องแปลกหรอก ครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรผมต้องลุ้นอ่ะ ขอใส่หมัดนะหมายเป็นหมัดนะเว้ย ไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่าเนาะแต่ว่าวันนี้ผมก็ลุ้นอ่ะโคตรลุ้นเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยได้ใจโอ้เอ้ย ได้เฉยครับท่านผู้ชมโอ้ กูดีใจอ่ะดีใจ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  ได้เฉยเลย เชนโน เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อนถ่ายรูปไปก่อน ได้เฉยอะท่านผู้ชม ข้างบ้านแม่งด่ากูเลย <coughs> ผมได้บาก้ารอครับผมอะดีใจมากไอ้ เสร็จอะเฮ้ยผมบอกใช่ไหมว่าผมจะถอดเสื้อเต้นโซ ผมโชว์เดี๋ยวผมถอดเสื้อเต้นโชว์เป็นสเต็ปนะ แต่แม่งได้จริงๆเฮ้ยโคตรดีใจไอ้สัส อันนี้ผมดีใจจริงเนี่ยโม เหนื่อยเลยเหนื่อยเลยได้รอเฉยเลยอะโอ้โห โอ้โหขอบคุณครับคุณเจเอ็ม เดี๋ยวผมจะเต้นโชว์นะครับผมมาแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอไปปั๊มก่อน ผมเต้นโชว์แน่ครับเขาให้ผมผมก็ต้องเต้นโชว์ <laughs> ได้เจออีก ดีใจอ่ะนี่ดีใจจริง เดี๋ยวขออนุญาตปั๊มก่อน ผมปั๊มได้ไม่มากนะครับผม ปั๊มได้ไม่มากนะ ผมจะทำพอที่จะปั๊มได้นะครับ ผมปั๊มไม่แค่นี้ว่ะ แต่เดี๋ยวผมจะกลับมารีวิวอีกครั้งนะครับโอ้ดีใจอ่ะได้เฉยเลยอ่ะดีใจว่ะ เดี๋ยวผมจะเต้นโชว์ครับรอคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเต้นโชว์คลิปหน้าครับคลิปตอนที่ผมรีวิวรอครับเดี๋ยวผมจะเต้นโชว์นะครับ โอ้ดีใจอ่ะเหี้ยดีใจมาก
Karena micin.